ภูมิแพ้ by เอส เอ ไอ Presented by เครื่องพ่นละอองยา ออมรอน เอ็น อี ซี เก้าร้อย และชุดเซ็ตพ่นยา คาวาโมโตะสวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการภูมิแพ้ by เอส เอ ไอ ค่ะ วันนี้นะคะก็เป็นอีก อี พี หนึ่งนะคะที่หลายๆท่านก็คงจะรอคอยกันเป็นอย่างดีนะคะสำหรับเกี่ยวกับเรื่องโรคภูมิแพ้นะคะ แล้วก็วันนี้ค่ะเป็นอีก อี พี หนึ่งที่คิดว่าน่าจะเป็นสาระความรู้ได้ดีให้กับทั้งคนที่เป็นภูมิแพ้อยู่แล้ว หรือไม่แน่ใจว่าตัวเองเป็นหรือเปล่านะคะ แต่ฟี่เชื่อว่าสำหรับผู้ป่วยโรคภูมิแพ้ค่ะ อาจจะคุ้นเคยกับสิ่งที่เรียกว่าสารก่อภูมิแพ้เป็นอย่างดีค่ะ แต่สำหรับท่านที่ไม่แน่ใจหรือยังไม่มีความคุ้นเคยกับเรื่องของโรคนี้นะคะ วันนี้พี่จะพาทุกท่านมารู้จักกับสารก่อภูมิแพ้กันค่ะ ซึ่งวันนี้ได้รับเกียรติจากแพทย์หญิงนันทนาถ หรูตระกูลนะคะ หรือว่าคุณหมอโบของเรานั่นเองนะคะ สวัสดีค่ะคุณหมอ
สวัสดีค่ะน้องฟี่ค่ะ
ค่ะ คุณหมอคะวันนี้นะคะ ก็อยากจะขอความรู้คุณหมอนะคะ ในเรื่องของสารก่อภูมิแพ้ค่ะคุณหมอ สารก่อถ้าเกิดเป็นคนที่เป็นภูมิแพ้อยู่แล้ว พี่คิดว่าน่าจะรู้จักอยู่แล้ว แต่ในกรณีบางท่านหรือส่วนใหญ่เนี่ย บางท่านไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตัวเองเป็นภูมิแพ้หรือเปล่า
ค่ะ อืม
ดังนั้นเลยอยากให้คุณหมอช่วยอธิบายเรื่องของสารก่อภูมิแพ้ให้ฟังนิดนึงค่ะ
ค่ะสารก่อภูมิแพ้ก็คือสิ่งที่เมื่อเข้าไปในร่างกายเราอะค่ะจะกระตุ้นให้ภูมิแพ้เนี่ยกำเริบได้ตัวอย่างเช่นเราหายใจเอาไรฝุ่นเข้าไปโอ้จะเกิดอาการคันจมูกหรือว่าจามหรือว่าน้ำมูกใสไหลทันทีหรือว่ามาที่ผิวทำให้เกิดอาการคันบางคนลงไปที่หลอดลมทำให้หลอดลมตีบแล้วก็ไอแน่นหน้าอกอันนี้คือหอบหืดกำเริบอันนี้คือสารก่อภูมิแพ้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ แล้วทีนี้สารก่อภูมิแพ้มีอะไรบ้างคะคุณหมอ
สารก่อภูมิแพ้จริงๆแล้วนั้นเนี่ยถ้ามองภาพกว้างๆเราจะแบ่งออกเป็นสารก่อภูมิแพ้ในอาหารกับในอากาศ
ค่ะ
วันนี้เราจะมาพูดถึงสารก่อภูมิแพ้ในอากาศอย่างเดียวก่อนนะคะสารก่อภูมิแพ้ในอากาศจะแบ่งออกเป็นในบ้านกับนอกบ้านนะคะในบ้านที่พบบ่อยอันดับหนึ่งของคนไทยเลยคือไรฝุ่น
ค่ะ ค่ะ
อันดับที่สองแมลงสาบแล้วก็สัตว์เลี้ยงแต่ถ้าเกิดใช่สัตว์เลี้ยงก็เป็นสารก่อภูมิแพ้
สัตว์เลี้ยงก็เป็น สารก่อภูมิแพ้เหรอคะ อืม
ใช่เดี๋ยวเราไปติดตามกันต่อไปเนาะส่วนนอกบ้านนะคะก็คือละอองเกสรพืชแล้วก็เชื้อราต่างๆค่ะ
ได้ค่ะ ค่ะ ทีนี้เมื่อกี้คุณหมอพูดว่าสารก่อภูมิแพ้ในบ้านขออนุญาตเริ่มจากในบ้านก่อนนะคะ
ค่ะ ได้เลย
ในบ้านเนี่ยมีในส่วนของไรฝุ่น เอ่อ ไรฝุ่นกับฝุ่นเนี่ยมันคือแบบเดียวกัน มันคือสิ่งเดียวกันหรือเปล่าคะคุณหมอ
ไม่ใช่เลยฝุ่นคือจะเป็นกระจุกใหญ่ๆไรฝุ่นเป็นตัวเล็กๆที่อยู่ในฝุ่นนั้นๆไรฝุ่นเป็นแมลงเป็นสิ่งมีชีวิตขนาดเล็กนะคะเราจะมองไม่เห็นด้วยตาเปล่าเวลาจะเห็นได้คือต้องเอาตักไปดูในกล้องจุลทรรศน์จะเห็นมันเดินดุกดิกได้ด้วย
ค่ะ อืม อ
ใช่นะคะ
มค่ะ
ทีนี้เนี่ยไรฝุ่นจะเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดอาการเป็นโรคหอบหืดแล้วก็โรคภูมิแพ้ได้บ่อยมากที่สุดนะคะอันดับหนึ่งเลยแล้วก็เขาเนี่ยจะชอบที่อับชื้น
ค่ะ อืม
กินพวกเศษสะเก็ดผิวหนังเราหรือว่ารังแคของมนุษย์เป็นอาหาร
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเวลาเรานอนเนี่ยจริงๆคือมีน้องไรฝุ่นนอนเป็นเพื่อน
อ๋อมีเพื่อนนอนทุกคืนแหละไม่ได้เหงาหรอกจริงๆค่ะ
ใช่เออใช่ ใช่ใช่ตอนนั้นคืนเลยอาการเยอะหน่อย สังเกตนะคะนะแล้วก็เขาจะชอบที่อับชื้นเพราะฉะนั้นจะอยู่ที่ที่นอนหมอนผ้าห่มหรือว่าอาจจะอยู่ที่ผ้าม่านด้วย
ผ้าม่านก็มี
ใช่ใช่ซึ่งสารก่อภูมิแพ้ในตัวไรฝุ่นก็คือแพ้จากตัวเขาเลยกับอุจจาระของไรฝุ่น
ค่ะ อื
อืมค่ะ
ม ค่ะทีนี้เมื่อเรารู้แล้วว่าไรฝุ่นเนี่ยเป็นตัวที่เป็นสารก่อภูมิแพ้ที่เรียกว่าค่อนข้างอันตรายถึงจะตัวเล็กแต่ก็เป็น
อันดับหนึ่ง ใช่
โอเคเป็นสารก่อภูมิแพ้อันดับหนึ่งนะคะทีนี้ถ้าเราจะกำจัดล่ะคะคุณหมอเรามีวิธีการกำจัดไรฝุ่นยังไงบ้างคะ
ค่ะ วิธีการกำจัดไรฝุ่นบอกเลยว่ากำจัดยากมากนะคะไม่มีอะไรทำให้อาการกำจัดไรฝุ่นได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นทำหลายๆวิธีคือดีที่สุดนะคะเริ่มต้นคือแนะนำให้เรื่องของการซักผ้าปูที่นอนนะคะโดยเราเริ่มต้นจากควรใช้ผ้าคลุมกันไรฝุ่นร่วมด้วยวิธีการปูนะคะสมมุติเป็นเตียงนอนนะคะปูผ้าคลุมกันไรฝุ่นก่อนและปูผ้าธรรมดาชั้นบนสุด
ค่ะ ค่ะ อ่าก็คือเตียงแล้วก็ปูผ้ากันไรฝุ่น
แล้วก็ผ้าปูธรรมดาใช่
ปูผ้าปูที่นอน อ่าโอเค
เราไม่ได้นอนบนผ้าคลุมกันไรฝุ่น
อืมค่ะ
นะคะผ้าปูธรรมดาเนี่ยควรซักทุกๆหนึ่งสัปดาห์ด้วยน้ำร้อนอุณหภูมิหกสิบองศาขึ้นไป
อืม
เหตุผลคือตัวไรฝุ่นจะตายเมื่ออุณหภูมิที่สูงเมื่อน้ำร้อนถ้าเราซักน้ำปกติตัวเขาไม่ตาย
อืม ก็พอซักเสร็จก็ถ้าเกิดก็กลับไปนอนใหม่เป็นเหมือนเดิม
ก็ก็แพ้ใหม่ใช่แต่ก็ใช่แต่ว่าปริมาณไรฝุ่นจะน้อยลงจริงแหละแต่ว่า
ค่ะ
ไม่ไม่ดีเท่าที่ควร
ควรเป็นน้ำร้อนอุณหภูมิหกสิบองศาขึ้นไป
นะคะ ถูกต้องนะคะแต่ถ้าผ้าคลุมกันไรฝุ่นแนะนำซักทุก
ค่ะ
หนึ่งถึงสาม เดือน ซักคนละแบบกันนะคะแล้วก็อันที่สองก็คือแนะนำกวาดและถูห้องบ่อยๆเป็นประจำแล้วก็ดูดฝุ่นนะคะแต่ช่วงที่ทำความสะอาดห้องแนะนำใส่หน้ากากด้วยไม่งั้นมันฟุ้งภูมิแพ้จะกำเริบตอนทำความสะอาดได้นะคะแล้วก็ไม่แนะนำให้มีตุ๊กตาอยู่บนเตียงหรือว่าหนังสือในห้องนอน
ค่ะ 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 อา
นะคะนะก็เป็นการกำจัดไรฝุ่นหลายๆวิธี
โอเค ก็พยายามทำให้ห้องโล่งที่สุดเท่าที่ไม่ให้เกิดฝุ่นแบบ
ร่วมกัน ถูกต้องเลย
เพราะว่าฝุ่นก็คือตัวไรมันอยู่ในนั้นอยู่แล้วใช่ไหมคะดังนั้นก็พยายามทำให้ทำห้องให้โล่งเข้าไว้นะอะไรไม่จำเป็นก็เอาออกซะ
ใช่ใช่ใช่ค่ะ ใช่หรือว่าบนเตียงถ้าเกิดมีหมอนหลายใบเราแนะนำว่าให้มีน้อยชิ้นเพราะว่าหมอนผ้าห่มเราต้องคลุมผ้าคลุมกันไรฝุ่นทั้งหมดทุกชิ้นที่อยู่บนเตียงใช่
อืม โอเคเลยค่ะดังนั้นก็พอฟังกันอย่างนี้แล้วรีบไปดูห้องนอนตัวเองกันนะคะว่า
ค่ะ ได้
อุปกรณ์บนเตียงเยอะขนาดไหนพี่เชื่อว่าคงมีค่ะตุ๊กตงตุ๊กตานะคะไม่ได้มีแค่หมอนกับเอ่อที่นอนหรือหมอนข้างเท่านั้นหรอกนะคงจะมีหลายอย่าง
<laughs> ค่ะ ใช่ ส่วนตุ๊กตาถ้าเกิดเราแบบว่าชอบตุ๊กตาเราอาจจะต้องเอาที่แบบขนเตียนๆหรือโอ้ไม่น่ารักแต่ว่าเราจำเป็นค่ะ
โอ้มันก็ไม่น่ารักอะค่ะ <chuckles> โอเคค่ะทีนี้ตัวต่อไปค่ะ
ค่ะ ค่ะ
สารก่อภูมิแพ้ตัวต่อไปที่เมื่อสักครู่ตอนต้นเนี่ยคุณหมอพูดไว้ค่ะ ก็คือแมลงสาบ
ใช่
หลายๆคนคงแบบอาจจะไม่ได้ชื่นชอบน้องสักเท่าไหร่หรอกนะคะ ทีนี้ เอ่อ ทั้งแมงสาบในบ้านค่ะ มันมีทั้งขนาดใหญ่ขนาดเล็กแตกต่างกันไปหมดเลยค่ะหลายไซส์เลยค่ะในบ้านนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เอ่อ ในส่วนของตรงแมลงสาบเนี่ย เรามีวิธีที่จะกำจัดเขาอย่างไรไหมคะคุณหมอ
ค่ะแมลงสาบอย่างที่น้องฟี่เห็นก็คือตัวใหญ่ตัวเล็กตัวใหญ่เนี่ยก็คือจะเป็นน้องอ้วนอ้วนกลมๆสีน้ำตาลสีดำๆอันนี้คือแมลงสาบอเมริกันมักอยู่ตามบ้านแต่ถ้าเราไปดูตามคอนโดเนี่ยจะเป็นแมลงสาบเยอรมันจะเป็นลักษณะของผอมเรียวตัวใสๆเล็กๆอ่ะเขาจะแบบ
ค่ะ อืม อ๋อตัว จิ๋วๆที่วิ่งอยู่ตามแบบว่า
จิ๋วๆใช่
เอ่อ อ่างล้างจานอะไรอย่างเงี้ยอ๋อ
ใช่ใช่แต่ไม่ว่าจะเป็นยังไงก็ตามเวลาเราแพ้เราคือเราแพ้คู่กันมักมักจะแพ้คู่กัน
โอเค ค่ะ
ค่ะแต่บางคนก็แพ้บางสายพันธุ์ต้องมาทำการทดสอบก่อนจะรู้ได้ว่าเราแพ้กี่สายพันธุ์นะคะแต่การกำจัดไม่แตกต่างกันนะคะแนะนำให้สำรวจดูว่าที่บ้านเนี่ยเรามีน้องแมลงสาบหรือเปล่านะคะแล้วก็ส่วนใหญ่เขาจะอยู่ตามห้องครัวเป็นหลัก
ค่ะ อื ม ค่ะ ค่ะ
แนะนำทำลายแหล่งเพาะพันธุ์นะคะแล้วก็กำจัดแหล่งอาหารของแมลงสาบน้องแมลงสาบเนี่ยเขาชอบแป้งน้ำตาลชอบแบบสิ่งซากเศษอาหารต่างๆสิ่งสกปรกนะคะก็
ค่ะ เขาถึงอยู่ห้องครัว
ใช่ก็ต้องเก็บให้เรียบร้อยนะคะแล้วก็แนะนำเป็นกับดักแมลงสาบนะคะ
อืม
ซึ่งเราก็จะแนะนำเป็นลักษณะของเจลจะได้ไม่ฟุ้งกระจายไม่อย่างนั้นบางคนหอบหืดกำเริบได้
ค่ะ
นะคะจ้ะ
ทีนี้ไรฝุ่นแล้ว แมลงสาบแล้ว สัตว์เลี้ยงค่ะ คุณหมอคะ ตรงนี้เป็นประเด็นมากสำหรับถ้าเกิดเป็นคนรักสัตว์นะคะ คิดว่าคงเป็น โอ้ ไม่อยากจะกำจัดสารก่อภูมิแพ้จากตรงนี้ออกไปอะค่ะ
ค่ะ
เอ่อ สารก่อภูมิแพ้ ถ้าอย่างสัตว์เลี้ยงเนี่ยคงเป็นยอดฮิตเลยคือสุนัขกับแมวแน่เลยใช่ไหมคะ
ใช่เลยใช่เลยค่ะ
ทีนี้เราจะลดสารก่อภูมิแพ้จากน้องๆได้ยังไงอะคะคุณหมอ
สารก่อภูมิแพ้จากแมวเนี่ยต้องรู้ก่อนว่ามันมาจากตรงไหนก็คือจากโคนของขนแมวแล้วก็ต่อมไขมันบริเวณผิวหนังแล้วก็น้ำลาย
ค่ะ
แต่ถ้าของสุนัขเนี่ยค่ะจะพบในรังแคในขนแล้วก็ในน้ำลายเช่นกันนะคะ
ค่ะ
ทีนี้ถ้าแพ้แล้วแนะนำดีที่สุดคือไม่เลี้ยงพูดง่ายแต่ทำยากเลี้ยงไปแล้วทำไงดีรักเขาไปแล้ว
มันอยู่มันใช่ มันเป็นจิตใจด้วยนะคะเนี่ยอันเนี้ย
ใช่ โอ้ <laughs> ค่ะแต่ถ้าคือถ้าเลี้ยงแล้วเนี่ยเราจะบอกว่าเอาออกไปเลยจ้าอย่างนี้ผู้ป่วยส่วนใหญ่แล้วบอกว่าไม่ไหวรักรักเขาไปแล้วดังนั้นเนี่ยแนะนำว่าไม่ควรให้อยู่มาอยู่ในห้องนอนอย่างน้อยก็คืออยู่รอบบ้านแต่อย่ามาอยู่ในห้องนอนเพราะถ้าอยู่ในห้องนอนเราอยู่กับเขาตลอดเวลาใช่ทำให้ภูมิแพ้เรากำเริบนะคะ
ก็คงลำบาก ใช่ค่ะ อืม
อ่ะอันที่สองคืออาบน้ำบ่อยหน่อยนึงทุก หนึ่งถึงสอง สัปดาห์นะคะทีนี้เนี่ยถ้าเวลาแต่บางคนถ้าเกิดว่าโอเคยกให้ญาติไปเลี้ยงหรือว่ามีคนรู้จักพาไปเลี้ยงได้อย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะบอกว่าขนของน้องแมวยังคงจะอยู่ในบ้านเราได้อยู่นานถึงหกเดือนแม้ว่าน้องแมวจะไม่อยู่แล้ว
ค่ะ อืม โอ้ย นานนะคะเพราะว่าเขาคงจะฟุ้งกระจายไปแบบในอากาศเลยอย่างงี้ใช่ไหมคะ
นานๆมาก ใช่ค่ะ แล้วก็แนะนำเป็นเครื่องกรองอากาศที่มี HEPA filter ค่ะก็จะสามารถ
อืม
ลดสารก่อภูมิแพ้ได้ค่ะ
ค่ะ
ทีนี้บางคนเนี่ยบ้านไม่ได้เลี้ยงแมวแต่ทำไมเราแพ้แมว
อืม
อ่าเคยมีเขาเรียกว่าเหมือนมี เขาเรียกว่ารายงานมาว่าเพื่อนบ้านเพื่อนเลี้ยงแมวขนน้องแมวติดเสื้อเพื่อนมา ผู้ป่วยที่แพ้แมวไปเจอเพื่อนอ้าวแพ้แพ้ขึ้นมากำเริบขึ้นมาได้เพราะฉะนั้นขนเขาเบามากบอกนี้เลย
ได้เลย อ๋อ ค่ะ
ใช่ค่ะ
โอเคก็เรียกได้ว่าถ้าเกิด บ้านไหนมีน้องหมาน้องแมวนะคะก็ถ้าเกิดแล้วก็น้องๆหนูๆเป็นภูมิแพ้อาจจะต้องพิจารณาข้อนี้ดีๆนิดนึงนะคะว่าจะต้องดูแลทั้ง
ใช่
เอ่อลูก <laughs> แล้วก็ดูแล
<laughs> ค่ะ
น้องหมาน้องแมวยังไงนะอันนี้เป็นประเด็นละอ่าโอเคค่ะ
ใช่ค่ะอาจจะต้อง balance กันอีกทีหนึ่งค่ะใช่
ทีนี้เมื่อกี้เราพูดถึงสารก่อภูมิแพ้ในบ้านไปครบแล้วค่ะทีนี้เหลือสารก่อภูมิแพ้นอกบ้านค่ะฟี่มองว่าตัวนี้เนี่ย control ยากจังเลยเพราะว่ามันอยู่เอ่อนอกบ้านและ
ใช่ เขาปลิวมา
นอกเหนือการควบคุมของเราแน่นอนนะคะ ทีนี้ถ้าเกิดเป็นกรณีสารก่อภูมิแพ้นอกบ้านนะคะคุณหมอเรามีวิธีที่จะจัดการหรือว่ากำจัดกับเขายังไงบ้างคะ
ค่ะนอกบ้านก็จะแบ่งออกเป็นที่ที่ที่ได้กล่าวไปข้างต้นนะคะคือละอองเกสรพืชแล้วก็เชื้อราละอองเกสรพืชก็จะมีหลากหลายเช่นละอองเกสรหญ้าหรือวัชพืชต่างๆร่วมด้วยคือเราก็แพ้หมดได้ทุกอย่างเลยแล้วก็สปอร์เชื้อรานะคะซึ่งอันนี้เนี่ยมันจะปลิวมาจากที่ไกลๆเลยดังนั้นเมื่อไหร่ที่ลมแรงๆหรือว่าไปอยู่ในบริเวณที่มีสารก่อภูมิแพ้เหล่านี้ค่ะแนะนำปิดประตูหน้าต่างหรือถ้าเกิดขับรถก็ต้องปิดหน้าต่างคืออย่าไปออกไปรับลม
ค่ะ อืมไม่โต้ลมไม่โต้ลม
ใช่ไม่เอาไม่โต้ลมใช่
ค่ะ
ค่ะแต่ถ้าเกิดเราจำเป็นต้องออกไปแนะนำสวนสวมแว่นตาแล้วก็ใส่หน้ากากป้องกันเพื่อลดการสูดดมเนาะ
อืม ค่ะ
แล้วก็หลังจากที่เรากลับมาถึงบ้านแล้วค่ะแนะนำอาบน้ำเลยล้างจมูกล้างตาก็จะช่วยลดสารก่อภูมิแพ้ต่างๆได้ อีกวิธีการหนึ่งก็คือเรื่องเครื่องปรับอากาศแล้วก็เครื่องกรองอากาศที่บ้านก็หมั่นหมั่นทำความสะอาดเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพของเครื่องกรองอากาศ
อืม
ค่ะ
ค่ะโอเควันนี้เรียกได้ว่าครบถ้วนกระบวนความนะคะสำหรับเรื่องของสารก่อภูมิแพ้ค่ะก็วันนี้ต้องต้องขอขอบคุณคุณหมอโบอีกครั้งนะคะที่มาให้ความรู้เรื่องของสารก่อภูมิแพ้ในวันนี้ค่ะสำหรับท่านใดนะคะที่
ค่ะ ค่ะ
สนใจอยากจะเข้ามาปรึกษาเรื่องเกี่ยวกับภูมิแพ้ก็สามารถที่จะเข้ามาปรึกษาได้กับทางคุณหมอโบที่สถาบันภูมิแพ้หรือว่า เอส เอ ไอ ที่โรงพยาบาลสมิติเวชธนบุรีนะคะสำหรับ อี พี ต่อไปจะเป็นเรื่องอะไรนั้นอย่าลืมติดตามกันนะคะสำหรับวันนี้นะคะทอฟฟี่และคุณหมอโบต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ภูมิแพ้ by เอส เอ ไอ Presented by เครื่องพ่นละอองยา ออมรอน เอ็น อี ซี เก้าร้อย และชุดเซ็ตพ่นยา คาวาโมโตะ